สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ลาบไก่บ้านเพื่อนจ๋าวันนี้เปลี่ยนมุมเด้อเพราะว่า วันนี้มีงานบุญเดือนสี่วัดเขาเปิดเพลง บักอโหลเสียงดังมากเพลงดังมากเพื่อนจ๋าก็เลยต้องมากินในบ้านด้วยวันนี้มา เพื่อนจ๋าวันนี้จัดเลยจ้าลาบไก่ ลาบไก่บ้านแซ่บๆยั่วๆผักก็ไม่มีอะไรมีถั่วฝักยาวหลังบ้าน กับมะเขือ แซ่บ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ตอนแรกว่ารอก่อนรอให้เขาปิดเพลงบอกปิด รอถึง9 โมงเช้า ตอนนี้ยันเที่ยงแล้ว ก็ยังเปิดอยู่ก็เลย ย้ายมุมเพื่อน ย้ายมากินในบ้าน นะเพื่อนจ๋า FC ใหม่ FC เก่ามากินด้วยกันเด้อ อ้าว ตัวขึ้นตุดไปตุดไป ว้าว มะเขือ เหนียวละ ว้าว แซ่บ ฟิน ลาบไก่บ้านแบบแซ่บ ชอบกินเปรี้ยว ฝีมือสุดๆ ไป เผ็ดเจอพริกโดด แซ่บ โอ้โห ร้อน โอ้โห เพื่อนจ๋า แซ่บมาก ยอด มะเขือเหี่ยวแล้ว ลาบไก่บ้าน ลาบไก่ตี โอ้ เพื่อนจ๋า ทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บ ทั้งร้อน โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า อิ่มแล้วเด้อ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ